ครับ ผมหมอชลน่านนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน วันนี้ ผมพร้อมกับคณะนะครับโดยการนำของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านและก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน เราได้มาร่วม ทำบุญถวายเทียนพรรษาถวายผ้าอาบน้ำฝนและก็ทำ เรื่องของการ ตั้งใจที่จะปฏิญาณตนนะครับ ร่วมลงชื่อเพื่องดเหล้า เข้าพรรษาซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทาง ชมรมงดเหล้าเข้าพรรษากับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านร่วมกันทำเพื่อเชิญชวน พี่น้องประชาชนนะครับ ที่มีความจำเป็นหรือมีความ ต้องการที่จะดื่มเหล้ามาตลอดนะครับในช่วงเข้าพรรษาสามเดือนเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเพื่อมาดูแลสุขภาพตนเองนะครับโดยการงดเหล้าเข้าพรรษาตลอดสามเดือน ทำเพื่อสุขภาพตนเองทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทำเพื่อครอบครัวและสังคมโดยรวมเชิญชวนทุกท่านครับร่วมปฏิญาณตนงดเหล้าพรรษา เรามี การเปิดให้เปิดให้ใช้สแกนลงชื่อนะครับเข้าปฏิญาณตนได้นะครับตามตาม คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เชิญชวนทุกท่านครับง่ายๆครับ ร่วมสแกนลงชื่อปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษากัน นะครับเพื่อตัวท่านเองและเพื่อสังคมโดยรวมครับ